นับว่าเป็นภาพที่รอคอยเมื่อล่าสุดกานต์โผสวมกอดลูกชายน้องเสือหลังไม่ได้เจอลูกนาน1 ปี 4 เดือนเต็มๆหลังเกิดกระแสดราม่าต่างๆทำให้ไม่เข้าใจกัน เรียกว่าก่อนหน้านี้ทำเอาชาวเน็ตไปตามๆกันหลังจากที่มีข่าวว่าเสือดรีมเลิกกัน โดยดรีม กัญญาณัฐได้ออกมาประกาศสถานะว่าโสดกลางโซเชียลจบรัก2 ปีกับเสือเศรษฐการ ลูกชายของร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซกานต์วิภากร ต่อมาก็เล่นเอาแฟนๆช็อต feel เลยทีเดียวหลังดรีมออกมาโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดเสือลงอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพที่แอบน่ารักมุ้งมิ้งไม่เบา ดูมีออร่าความหวานออกมาจนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าหรือทั้งคู่จะกลับมา return รักคบหากันอีกครั้ง และล่าสุดต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่หลายคนรอคอยเมื่อกานต์วิภากร ได้โพสต์ภาพถ่ายคู่กับลูกชายสุดที่รักเสือเศรษฐการพร้อมข้อความระบุว่าขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันได้กลับมามีวันนี้บอกตรงๆว่าประหม่าทั้งแม่ทั้งลูกทำตัวไม่ถูก1 ปี 4 เดือนเริ่มใหม่ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ความสุข